สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ถ้าทางคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดเงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนานสักวินาทีอยากเห็นหน้าแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มาก้มหน้าก้มตาและเล็งนิ้วมือลงบนพื้นนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างหลังต้องจบที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถาโอ้จงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา เงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพารานอยน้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 อยรักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองงั้นเอาเป็นว่าจากการที่ผมไม่สำเร็จสารรูปอย่างผมไม่สำเร็จไม่สมคำสารภาพว่าผมมันแค่สมวันที่คิดว่ารักแท้มันแค่มองตามันสำคัญกว่าสมการ something in my eye มันน่าค้นหากว่าสมสุมที่ข้างกายอ้อสมการกับ x y แค่สองทีกำลังดีหันด้วยไอ้ยาเอ็กตาก็นอกเรื่องไปตั้งไกลเรื่องทะเลผมทะลึ่งแต่ที่จริงไม่ถือว่าผมนะขี้อายคุยกันเป็นพี่ชายน่ารักอย่างคุณถ้าเป็นแฟนเขาคงต้องกลุ้มตายจะจีบกันให้วุ่นวายตะลึงตะลึงตึงตะลึงตะลึงตึงตึงทางลายอนาคตไร้กายอันนี้เหนื่อยแล้วนะครับผมขอเสียงกรี๊ดสำหรับการแรปเมื่อกี้ด้วยครับผม โอ้จงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา เงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาน้อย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 รักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ เพลงแรกจบแล้วนะครับ